เอา
กลางวันไม่ยอมตื่นกลางคืนไม่ยอมนอนมันเป็นใครวะ มันเป็นเด็กคนนี้
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
มันเป็นเด็กคนนี้
ตีสองแล้ว
ไม่ยอมหลับเลย ตาใสแป๋วตามอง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  ตามองมอง <laughs> หน้าให้หัวต้องมาพอหน้าลูก ตอนหน้าแม่นี่หยอง ไอ้มันชนะทุกสิ่งแต่แต่เลยนะ ชนะแม่ชนะพ่อพ่อ หลับนะลูก หลับชนะคนดี คนดี หลับชนะคนดี แม่ไม่ไหวแล้วแม่ง่วงนอนมาก แม่ง่วงนอนมากอ้ายหาวแล้วหลับเลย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  หลับไป